สถานที่แรกที่พวกเราจะพาทุกคนไปชมก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดป่าบ้านตาด เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี ที่เรามาที่นี่จะรู้สึกได้ถึงความสงบ พิพิธภัณฑ์แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือ ตัวพิพิธภัณฑ์ พระวิหาร และพระเจดีย์ สร้างบนเนื้อที่เกือบ 200 ไร่ ส่วนแรกพิพิธภัณฑ์จะแบ่งออกเป็น 6 ห้องด้วยกัน เมื่อได้รับชมก็จะทราบถึงประวัติหลวงตามหาบัวโดยรวม ถึงบารมีหลวงตาในด้านต่างๆ เปิดให้เข้าชมวันละ 6 รอบ แบ่งเป็นเช้า 3 รอบ บ่าย 3 รอบ ส่วนที่ 2 พระวิหาร ออกแบบสวยงามเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมศิลปะล้านช้าง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปนามว่าพระพุทธวิสุทธิมงคลศาสดาเจ้าจุฬาลงกรณนฤมิตรซึ่งเป็นทองคำแท้ ส่วนที่ 3 พระเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง รูปทรงระฆังแปดเหลี่ยม รียอดโลหะทองแดง ปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ 96.70% ส่วนบนที่ระดับความสูง 33 เมตร ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สถานที่ต่อไปที่เราจะพาชมคือ ศูนย์วัฒนธรรมไทยไทยจีน หรือศาลเจ้าปู่ย่านะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรเชื้อสายจีนเคารพนับถือมายาวนาน สันนิษฐานว่าก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2488 โดยกลุ่มพ่อค้าชาวจีน ได้อัญเชิญผงธูปมาประทับที่ศาลไม้เล็กๆ
แวะรับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกซด จุดเด่นของร้านจะอยู่ตรงที่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสุดเข้มข้น เรียกได้ว่ามีรสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุง สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือของร้าน จะมีให้เลือกทานทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีทั้งเลือกทานหลายรูปแบบ และทางร้านยังมีเมนูให้เลือกอีกหลายอย่างเช่น อาหารตามสั่ง ไอศกรีม และเครื่องดื่มอีกมากมาย รับรองอร่อยถูกใจท่านแน่นอน
สถานที่สุดท้ายที่เราจะพาไปชมคือ พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับ เป็นรูปแบบการเล่าเรื่องและนำเสนอด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยน่าสนใจ ภายใต้รูปแบบอาคารเก่าแก่ที่จะทำให้เราลืมภาพของการเที่ยวพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดแบบเดิม พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีจัดตั้งขึ้นในอาคารราชินูทิศเป็นอาคารเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ตั้งอยู่ในเมืองอุดรธานี ใกล้กับหนองประจักษ์ โดยจัดแสดงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับจังหวัดอุดรธานี นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ธรรมชาติวิทยา ธรณีวิทยา ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรม รวมถึงพระประวัติและพระเกียรติคุณของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี